สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเอ้ยพบพ่อกับซ่องน้องอาเนยอีกแล้วพี่น้อง คือเฮ็ดเฮ็ดหยังเติมเติม
มากนะนี่แหละ
ปัง ใส่บานประตูพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
อ๋อ
บายดีพี่น้อง
เบิ่งดอกสว่างก่อน
มันน่ะ
ใส่กันอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
หมอตายมาซอยมันนี่พี่น้องเอ้ยใส่บานประตูว่าซั่น
ในบ้านบ้านนี่อยู่พุ่นในขอบ
โอ้สิพุ่นได้ขอบบ่ เบิ่งแม่ห้ามแม่น้องเนยสิขึ้นไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย เตรียมใส่บานประตูเลย
เรียกให้เห็ดยังดอก
มันกำลังเซาะไม้พี่น้องเซาะอ่อนบานประตูเนาะสิเข้า เพื่อมันน้องอาเนยแหละบ่ตายมันมาซอยพี่น้องมานี่ โอ้
ไปนี่สี่สิบเก้า
อืม
กำลังสิใส่บานพี่น้อง
อันนี้มันอันนี้มันนี่อันอันนี้มันไขออกจากที่ตัวนี้ก็ไขออกจากที่แต่ว่า
แบบก็ตัวนั้นนี่
ฮะ
แบบบาน
ติดอยู่ข้างผู้ชองบ้านผับติดอยู่ข้างผู้ชอง
ตัวนี้ก็
แม่นบ่
ตัวนี้ก็
ฮะ เออ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เดี๋ยวอยู่คนละข้างแล้วมันจังแหนน
อ๋อมันกลับเข้าไปโลด
เอาอยู่อ๋ออยู่เอาอยู่คนละข้างบ่
อันเดียวกันนะหาชิบร้อยคือกันประชอง
เออแม่นหมด
เอามาพี่เอามาพี่บิ๊กอะ
อืม
ใช่เดียวเลย
มันเปิดท่านเปิดคนละข้างแล้วมันแหน่นบ่
เป็นล้อเขาก็ได้ เออแหนน
อืม
เดี๋ยวมือเดี๋ยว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 
ผิดโลด
ก็จับเด้อ
อืมได้แล้วแค่นี้ เป็นง่ายแล้ว
เพิ่น คอยจับนำกัน พากำลังเริ่มใส่บานประตูพี่น้องเอ้ย บ่าวตายเพิ่นมาใส่ให้มานี่ มาใส่พน้องเอาเนยใส่เนาะ
เห็นบ่
ตอนนี้พากันใส่แต่บ้านหนึ่งใส่บ้านภาพยังตัวนี้
ยังยังเพราะว่าเขาฉี่แน่ๆใส่ให้มันได้สองบ้านแล้วเขาก็ใส่บ้านผักเลยพร้อมกันเลย
เออ เออ
เขาก็ติดติดอันนั้นใส่เลยตอนนี้เขาก็ กบใส่เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
อืมอืม
สีแบบสีเลยพี่น้อง แบบไม่ต้องให้มีหูจะได้แม่น้องกันเลยสีแจบจึงปึง
แมน
จะได้เขาบอกโอ้ช่างนี่ก็ไม่เห็นแจบจึงปึงใช่แล้ว
ว่ายมันน้องเนยก็หายแล้ว
ทำความสะอาดร่องมันออกก่อนพี่น้องเลย
อืม
แต่ถ้าพอทำความสะอาดเวลาเขาอัดเข้าไปแล้วมันจะเบื่อเขา
แม่นแม่น
จะได้จะว่าห้อยค่ายังค่ายังมีแต่กบออกมาได้ได้พี่น้องเลย มีแต่ชอออกไปที่ห้อย เหลืองได้เนาะผมเลย
อืม ไอ้เก่ง
ถึงบ่อบัน เอาต่างได้มางอย
ตัวนี้กบแล้วตัวนี้นะ
แต่ว่าต่างเอากระพุ้ยหาพอเลย เอากระพุ้ยมากวบเกือบลงนี่ขึ้นเหยียบโลด
อืม
เอา
พี่น้องพี่น้องอาเนยกับน้องอาเนยกับมาเบิ่งสวนมันพ่อใหญ่จ่อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นขุดละคู่อ่ะพุ กับป้าสนีได้มาเนี่ยเพิ่นขุดตากแดดพี่น้องเอ้ย ป้าเก่งเลยเนาะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นขุดผู้ ผู้สวนมันเพิ่น ผู้พ่อใหญ่จ่อยแบกไม้นี่ พ่อใหญ่จ่อยคนขยันพี่น้องเอ้ยเพิ่นดุคือหยังนี่ เฒ่าก็บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าคนเฒ่าพี่น้องเอ้ย เมื่อยแน่แต่ว่าใจลอยพี่น้องเอ้ยทั้งเมื่อยนะเมื่อยแน่นอน แต่ว่าใจลอยผู้ปาสนีกับโคตรจะจกจก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม โอ้ยจอยก็ได้
แท็กซี่ลมหรือบอกว่า มันก็ซับเอา
ดินอยากแข็งในจังหน่อยบ่ทั้งเทิง เออ
ยัก
เสียมเล็กน้ำจ้าของไผ่สะ
หมอซ้อน
เออ คักเนาะเสียมเล็กตัวนี้เนาะ เออลูกเออเออ สาวเขาแตกอยากนอนเลย เออตอนนี้แม่พาเมื่อลูก พาพ่อใหญ่ก่อนอยากรักเดียวนี่ก็เมื่อแล้ว เออเออแม่จะขี่รถแล้วลูกล่ะ เป็นอยากนอนแห้งพี่น้องตาผมด้วย เออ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  เออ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 
อ๋ออันนี้ตักมาเลยเด้อ
เออบ่บังกับบ่บัง
แนวตัก
ถ้วยตักทั้งพูดมาแม่นติ นี่ก็บรรยากาศน้ำแรงๆพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วนี่ก็ได้ อืม อืม ใบไม้กำลังโป่งพูใบจิก เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีอัน อันนั้นเนาะบ่ค่อยมีแมงแคงจิกพี่น้องเอ้ย เอาด้ามเสียมหักบ่นี่ โอ้ เอาไว้มาเฮ็ดเสียมหน่อยอันเนยบ่ อืม
ไม่เห็นจะมาเวลาหาให้ปลูกอ่ะ
เออซับจุบซับจุบแล้วพี่น้องไว้เฮ็ดเสียมไว้เสียมหน่อยนี่
หาเห็ดปวก
อืม พังทางนี้ก็สิเป็นนาเขาเจ้าอันนี้นาพญาจอยเพิ่นจงทางพี่น้อง ของเป็นแป้นในของพญาจอยเบิดเพิ่นจงทางไว้ ดินตัวเองจงไว้เที่ยว ฮะ
เป็นที่แม่หมอที่บ้านเก็บไปรถอยู่ได้เกิดนี่
<laughs>
เสียมเฮาด้ามยาวน่ะมันเอาไป
เอาไปกับอื่นก็นำมาเลย
ด้ามยาวด้ามสั้นแม่นเบิด
อืม
เราฮุบมาไหวบ่จักไอ้มันคำเลย
นั่นละ
อืม
สำนีเอาแล้วบอก
จะได้ขุดได้หลักหนึ่งนะ
เนาะ
ได้บอกเราละได้มืออื่นเราก็สิคูดเอง
เอาในนี่เนาะ
นี่แล้วนี่
บ่วางก็ได้นะประมาณ
นี่เนาะ
อืม
มือจะขุด
<coughs>
เมื่อแล้ว
จัก เมื่อแล้ว
ยังไม่ทันเมื่อซ้ำ ถอดไปสักทีก็เกาะตา
อ่า
นี่เจ๊กว่ายังก็ว่าเป็นเบิร์ด โห โห อีเถา
เพิ่นนั้นเพิ่นหิวนมแห้งเพิ่นบอกบ่ตายออกจากเฮือนเพิ่น บ่ตายออกออกออกเพิ่นน่ะออกนี้น่ะเพิ่นหิวนมแห้ง
ว่า
<laughs> บ่ตายจนงงเลี้ยวมาเบิ่ง <laughs> ว่าอาเนยว่าเอาหยังว่าซั่น
งานบังตายเดือนหกว่าสู
สุดท้ายจะต่อยไปไส
ออกไปนี่แหละเมื่อกันนะ
อ๋อสมาสิไก่สิเฮียงแท้บัด
ว่า
เอา
ยาง
ไก่ไก่เฮือนปลาลอด
โอ้ย
ดีแต่ปลาลอดปลาหลางปลาลอด
<laughs> ไก่เฮือนปลาหลอดโพด
ปลาลอดกับลูกนะเลย
อ่ะ เดี๋ยวเกิดแล้วบ่
โอ้ยเราไปเกิดมาเลย
บ่ได้ว่าลูกนะ
ลุงโอ้ยอีหนดก็ยังอีหนดก็ยังน้อยอีเดียวยัง
อืมไปกันเฮายังบ่ทันเกิดซ้ำบ่เห็นนะ
อีเดียวมาท่านเกิดนะ
ปุซ้ำได้หนอ ปุซ้ำอีบุ้มนี่
เพราะว่าเราหากับไปใส่ขาวเฮือนเฮาอะน่ะ
อืม
พอไอ้เขี้ยวนั่นเกิดได้เดือนหนึ่งก็ขึ้นเฮือนน่ะ
แม่น
เขี้ยวมาท่านได้เกิด
ยังถือผ้าเขียวอยู่เนาะ
อ่า เพราะว่าเราไปใส่คือเฮือนหลังเก่า
อืมแป้นก็ซื้อน้ำเพิ่นกับแป้นหนึ่งสี่สิบบาท
อืม
อืม
เพิ่นเอาเงินไทยอีกตะกี้ก็ได้
เออ ซื้อมาแป้นสี่สิบบาท
เออ
เพิ่นเพิ่นไปใส่ขาวเฮือนเนาะพ่อเนาะ
อืม
หาก็ไปซื้อใส่คือเฮือนแล้วเนาะ
อืม
แล้วนะจ๊ะ
มาตัวกะเพิ่นว่า นู่นเลยตาย
คือบ่เสียนดีๆนะพ่อละหัว
เสียนบ่ของสิแน่ใส่กำลังตัวหนึ่ง เนาะ
นี่ใส่แล้วมันบ่ตรง
บ่
บ่บ่ว่าอย่าไปหยกนะ อืม พอแล้ว
อืม
ว่าเขาสิต่อสีดำนี่
อืม
โอ้นำจับตอกจะดำ
อืม
ไปไป
เอาไปเมื่อเมื่อบัดนี้ปะคำเลยสาวหัวแตกก็อยากนอนแล้วลูกปะ เออแม่ให้ปลาลุงแล้ว
พอคือบ่แก้เสือกมาใส่รักนี่
อ่า ทำมาแต่นั่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งพญาจอย เพิ่นยังเหลือยังบ่ทันได้ใส่เนาะกำลังเตรียมสิใส่
บ่แล้วพี่น้องเลย
ยังบ่แล้วเลย <laughs>
กบมีปัญหา
อ่าแต่ กบเป็นยังก็บ่ตาย กบเป็นยังก็ กบกบอันแตกพอนะพี่น้องเอ้ย
ใบมันแตก
ใบมันแตก
ใบหมดเสียง ได้สำนี่ไว้ก่อนเบิร์นที่ได้เห็นจะบอก
ถ้าก็เอาเข่าได้
อืม
หาเวียกให้ใหม่ไปเรื่อยๆจะได้เห็นแล้วบ่
อืม
เงินเขาก็ใส่บัตรผับใส่ยังแล้วก็อันว่าอันนั้นก็ใส่ได้เลย
ให้พอเนยเฮ็ดมื้ออื่น
หาเวียกให้ใหม่
พอพวกเขาแล้ว
อืม
แล้วไปหาเห็นน้ำใหม่แล้ว
เรียบร้อย
แม่นเฮาเรียกเรียกให้ใหม่พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นไปเฮ็ดน้ำใหม่อีก แปลงกบซะก่อนมื้ออื่น บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย การยามแลงมันนอกวันหน้าพี่น้อง พ่อใหญ่จ่อยมากก็อุ้มไก่แล้วพุ่น ยินเบิดแล้วมีแต่ทรายบาด อันนั้นอย่าเล่นเปื้อนเด้อเนย เนยอย่าเล่นเปื้อนเด้อ
เขาจะเล่นจับกิน
เอาไก่มาค้างอยู่ในตารางเฮือนนี่เลยพี่น้อง ไว้กินข้าวกับหยังอันนี้
ต้มต้มไข่ไปลุง
คือบ่เอาน้ำปลามาสีดใส่ละมันจังแซ่บ
ไปป่าลุงไปป่าลุง
บ่น้ำปลามาสีดใส่
บนจะบุหมักแบบนี้
อืม อันเนยมากินข้าวเนยบุ้มเมื่อกี้เด้อ เนย เอา กินข้าวกันลงมาติลูก อยู่เทิงหั่นแหละล่ะอยู่เทิงหั่นแหละกินอยู่เทิงหั่นแหละ
ข้าวไข่ทั้งนั้นเลย
โอ้พ่อใหญ่กะ อุ้มไก่พี่น้องเอ้ย ต้นมะม่วงหมักเมี่ยงพี่น้องพม่าเถาหมาก นกกำปั่มอยู่พี่น้อง ปุ๋ยขึ้นดินทรายอีกแล้วพ่อ
ก็ปลาค้าข้างบ่เพื่อนเพิ่มเลย
อืมปุ่มปุ้ย อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพระควรนะสำลาพาจากเพียงเท่านี้ได้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องน้องอาเนยเด้อพี่น้องผู้อีเกิ่งเดินดาวพี่น้อง <laughs> เกิ่งเดินดาวพี่น้องเอ้ย เมื่อในสิบสองค่ำพี่น้องเอ้ย สบายดี